สวัสดีค่ะนักเรียนจำกันได้ไหมว่าคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป เราทำกิจกรรมอะไรกันไป ใช่เราดูภาพยนตร์กันเรื่อง Midnight in Paris ใช่ไหมชาวอเมริกันมาเที่ยวปารีสกับ คู่หมั้นใช่ไหมแล้วอยู่ดีคืนนึงเขาเดินเล่นอยู่คนเดียว เสียงนาฬิกาดังตอนเที่ยงคืนปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างตอนนั้นก็กลายเป็นย้อนยุคไปอยู่ในยุคอีกยุคหนึ่งเลย การบ้านที่ให้ไปก็คือ ให้ไปหามาว่ามีศิลปินที่เป็นจิตรกรเป็นวาดเป็นแบบศิลปินวาดภาพคนไหนที่มีชีวิตอยู่จริงๆ แล้วก็อยู่ในหนัง list มาเลย ที่บอกใบ้ไปว่ามีทั้งหมด สี่ คนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยกัน คนแรกที่เจอก็คือ คนนี้ ซาวาดอร์ดาลีใช่ไหม ถูกกันหรือเปล่า โอเคดีมาก คนนี้ซาวาดอร์ดาลี เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือภาพในหนัง นี้วันนี้มีภาพตัวจริงมาให้ดูด้วย เปรียบเทียบกัน เหมือนไหม อันนี้จะหนุ่มกว่านิดนึง อ่ะ อันนี้ซาวาดอร์ดาลี ไปกันที่คนต่อไปเลย คนนี้ คนนี้น่าจะง่าย ว่าพาโบปิกัสโซ อันนี้ตัวจริง อันนี้ในในหนัง คนนี้ชื่ออะไร ขึ้นต้นด้วยตัว P ถูกไหม ถูกต้อง คนนี้คือพอลโกแกง พอลโกแกง อันนี้ตัวจริง อันนี้ในหนัง อันนี้พอลโกแกง คนสุดท้ายแหละ ชื่อเอ็ดการ์เดกา อ่ะ นี่คือเอ็ดการ์เดกาตัวจริง โอเค
คนที่เก่าที่สุดก็คือคนตะกี้เอ็ดการ์เดกา เอ็ดการ์เดกาเนี่ยเป็นศิลปินชาวปารีส เป็นคนที่เรียบร้อยดูเรียบร้อยดูเป็นคุณหมอ จะให้ดูภาพ self-portrait ของเขา อันนี้คือภาพ self-portrait ของเอ็ดการ์เดกา คนนี้วาดตัวเองเป็นรูปนี้ จะเห็นเลยว่าเป็นคนที่มีความพิถีพิถันในด้านการวาดภาพ ลายเส้นละเอียด มีความประณีต เรียกว่าเป็นศิลปิน Impressionist แนวคลาสสิก ภาพที่ดังภาพหนึ่งของเอ็ดการ์เลยก็คือภาพ ภาพนี้ ชื่อว่าภาพ The Dance Class เขียนในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งถึงหนึ่งแปดเจ็ดสี่ ถ่ายทอดอากัปกิริยาของนักเต้นในโรงละคร แต่ไม่ใช่ตอนที่กำลังเต้นอยู่ ไม่ใช่ตอนที่อยู่ใน performance แต่ว่าตอนเป็นแบบตอน behind the scene ก็คือ เอ็ดการ์จะ จับอากัปกิริยาของนักเต้นบัลเล่ต์ในลักษณะที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างเช่น การแบบท่าทางการซ้อมเต้น การอาบน้ำ เปลี่ยนแต่งตัว เปลี่ยนชุด อะไรอย่างนี้ ศิลปินยุคนี้จะชอบวาดภาพ เริ่มออกไปวาดภาพนอกสถานที่ ต่างจากยุคเก่าก่อนหน้านี้ที่ศิลปินก็จะวาดในสตูดิโอ เอาคนเอาแบบมาวาดในสตูดิโอตัวเอง แต่ตอนนี้ก็แบบออกไปข้างนอก แล้วก็ ให้ความสำคัญกับแสง เน้นการลอกเลียนแบบแสง อย่างเวลาเราดูภาพเนี้ย เราก็รู้เลยใช่ไหมว่าแบบเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นหน้าต่างแน่ๆเลย แล้วก็เป็นภาพที่แบบทุกคนกำลังซ้อมกันอยู่ตอนกลางวัน แล้วแสงก็ส่องมาทางนี้ กระทบให้เห็นแบบสีโทนของห้อง โทนของเสื้อผ้า แสดงอารมณ์ออกมาแบบเป็นความแบบนุ่มละมุน แสดงออกความประทับใจณขณะนั้นของศิลปิน ตามคำว่า Impressionist ขึ้นมาอีกนิดนึง จากยุค Impressionist เป็นยุค Post Impressionist ก็คือ พอลโกแกง พอลโกแกงเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสเหมือนกัน เป็นเพื่อนสนิทไม่กี่คนของปิกัสเอ้ยของแวนโกะเลย แต่ว่าอยู่ดีก็เลิกคบกัน แล้วหลังจากนั้นพอลโกแกงก็ย้ายไปอยู่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะตาฮิติ และที่นี่เองอ่ะพอลโกแกงก็แบบได้วาดภาพหลายๆภาพที่โด่งดังขึ้นมาหลายอันเลย อ่ะ อันนี้เป็น self-portrait ของพอลโกแกง ต่างกับเอ็ดการ์นะ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภาพนี้ชื่อว่าภาพ Spirit of the Dead Watching ในปี หนึ่งแปดเก้าสอง ก็จะเห็นเลยว่าศิลปะแนว Post Impressionist เนี่ยจะมุ่งเน้นการแสดงออกทางวัตถุ การใช้สีที่รุนแรงแล้วก็ไม่สนกฎเกณฑ์อะไรเกี่ยวกับทักษะการวาดภาพเลย คนก็ไม่สนใจ figure เลย แล้วก็การวางวัตถุก็ไม่สนใจหลักหน่วยแบบหลัก perspective อะไรเลย แต่ว่าเน้นให้สื่อถึงเนื้อหาแฝงไปด้วยปรัชญา พาโบปิกัสโซ พาโบปิกัสโซเป็นชาวสเปน ผลงานของปิกัสโซจะมีจะมีพัฒนาการมากเพราะว่าเป็นคนที่แบบอยู่ตั้งเห็นตัวเองเป็นศิลปินตั้งแต่เด็กยันแก่เลย อย่างเวลาเราไป search รูปเขาปิกัสโซใน Google เนี่ยก็จะเป็นภาพปิกัสโซตอนแก่แล้ว ก็เลยจะไม่ค่อยคุ้นแบบนี้ใช่ไหมมีแต่แบบตอนที่แก่ๆหัวล้านใส่เสื้อยืดแล้ว โอเค สไตล์สไตล์ที่เปลี่ยนไปตามช่วงวัยของปิกัสโซเนี่ย ช่วงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มวาดภาพแบบ cubism แล้วก็เนี่ยจากคนนี้กลายมาเป็นแบบเนี้ยวาดตัวเองออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือตามแนวตามหลักของ cubist เลยที่ Les Mademoiselles d'Avignon Les Mademoiselles d'Avignon รูปนี้วาดในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ภาพของปิกัสโซภาพเนี้ยจะแสดงถึงเอกลักษณ์ของ cubism เลยก็คืออ่ะศิลปินเข้ามาจัดระเบียบสิ่งที่มีอยู่แล้ว ภาพแบบ background มีอยู่แล้ว แต่ว่าดัดแปลงโดยใช้รูปทรงทางเรขาคณิต ไม่ให้เห็นภาพได้ชัดเจน ไม่ได้ดูออกเลยว่าแบบเรามองหนึ่งวิรู้เลยว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าอ่ะเราต้องแบบหรี่ตาดูก่อนอ๋อเป็นผู้หญิงอย่างนี้ซาวาดอร์ดาลีซาวาดอร์ดาลีที่เดี๋ยวหนวดยิ่งแก่หนวดก็จะยิ่งยาวกว่านี้อีก Surreal ศิลปินยุค Surreal อันนี้ให้ภาพ self-portrait เขาเป็นตัวอธิบายเลย นี่คือ self-portrait ของซาวาดอร์ดาลีอยู่ในรูปรูปหนึ่ง เอาตัวเองมาเป็นแบบในรูปรูปหนึ่งของเขาด้วย อันนี้เป็นอย่างนี้ คือยุค Surreal เนี่ยจะเป็นการวาดภาพศิลปะที่บวกแนวคิดจิตวิทยา โดยมีคนสำคัญคนหนึ่งเป็นผู้นำแนวคิดคือซิกมันด์ฟรอยด์เป็นนักจิตวิทยาชาวออสเตรีย ภาพที่ดังๆของซาวาดอร์ดาลีคือภาพนี้ทุกคนต้องเคยเห็นอยู่แล้ว The Persistence of Memory เห็นไหม อยู่ในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง กระเถิบขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ภาพนี้จะสะท้อนภาพของยุค Surreal ว่าแบบสะท้อนภาพความเก็บกด สะท้อนสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของผู้วาด มีหลักทางจิตวิทยาเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริง แต่ว่ามันต้องมีอยู่ในความคิดของใครบางคนอยู่แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดแบบว่าจินตนาการไปยังไงก็ได้ ทุกอย่างมันถ่ายทอดออกมาในยุค Surrealism ได้ชัดเจนที่สุด อ่ะหมดสี่คนแล้ว เราจะเห็นเลยว่า portrait ของแต่ละคน self portrait ของแต่ละคนเนี่ย มันบ่งบอกถึงยุค บ่งบอกถึงศิลปะในยุคนั้นๆได้เลยอย่างแบบนี้ยุคนี้วาดผู้ชายเหมือนกัน แต่ก็วาดคนละแบบไปเลยวาดผู้ชายเหมือนกัน แต่ก็วาดคนละแบบวาด self portrait Self-portrait เนี่ยมันบอกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง อย่างภาพคนเดียวกันวาดแต่ว่าคนละช่วงวัย ก็ให้ความแตกต่าง เห็นได้ถึงพัฒนาการเห็นได้ถึงสไตล์ที่เปลี่ยนไปของศิลปิน
ทุกคนมีความร่วมมือมากวันนี้ขอชื่นชม ก็เลยจะมอบหมายงานที่แบบไม่ไม่ได้ยากอะไรมากมาย ก็คือว่าครูจะให้ทุกคนเป็นศิลปิน ทุกคนในนี้เป็นศิลปินหมดเลย แล้วก็ให้เลือกเอาเลยว่าจะเป็นศิลปินในยุคไหน ยุค Impressionist ก็ได้ Post Impressionist ก็ได้ Surreal ก็ได้ Cubist ก็ได้ แต่ว่า แต่ว่าหรือว่าจะเป็นยุคที่ไม่ได้สอนในวันนี้ก็ได้ แล้วก็หน้าที่ของพวกเราก็คือไปวาด self portrait มาต้องมีความเป็นเอกลักษณ์ของยุคที่ตัวเองเลือกมาด้วย ว่าถ้าเราเลือกเป็นศิลปินในยุค Impressionist ใช่ไหมเราก็ต้องวาดตัวเองในแบบสไตล์ของ Impressionist มาด้วยให้เป็นการบ้านง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก ส่งอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ หมดแล้ว